เอาครับวันนี้กับเมนูครับครัวหลังห้องครับเช่นเดิมครับวันนี้มี วัตถุดิบ ผักกาดนะครับผม สามชั้น สองเกลือครับวันนี้ไม่มีสามเกลือ ซอสปรุงรสครับตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่หมูลงไป ใส่หมูครับ ตัวนี้เราต้อง เอาง่ายๆครับสั้นๆ สองเกลือครับ พริกกับกระเทียม ครับเอาให้กระเทียมหอมครับ พริกสุกครับ สามชั้นเราจะไม่กรอบครับ ซอสปรุงรสครับใส่ลงไป สูตรเราโดยเฉพาะครับ ไม่มีผงชูรสครับ โอเคนัว น้ำซุปซุป กะหล่ำครับใส่ลงไป คนครับ น้ำไม่ต้องครับอยู่ในซอสแล้ว